สวัสดีครับ ผมเจ็ก BK Clutch วันนี้จะมานำเสนอชุด Upper Clutch ให้ชมว่าติดตั้งง่ายยังไง นี่ชุดคลัตช์เดิมนะครับถอดชุดคลัตช์เดิมออก นี่ครับ ชุดคลัตช์เดิมยกออก ทำการปรับไฟวินให้เรียบนะครับ และนี่คือชุด Upper Clutch ชุด Upper Clutch ประกอบด้วยฝา เพจ แผ่น อันนี้เพจกลาง อันนี้แผ่น อันนี้นี่ตัวสำคัญเพจนะครับ นี่ไฟวินที่เราทำการปาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งง่ายยังไงนะครับ เพียงแค่ท่านเอาเพจตัวนี้ของเราลงไปนะครับ นี่ แล้วก็ยึดน็อตแล้วก็เอาแผ่นวางนะครับ แล้วก็เพจวาง คือดูนะครับ มันจะมี mark ของทาง BK เราก็คือเป็นโลโก้ของทาง BK เรานี่ครับ นี่ครับโลโก้ แล้วก็ขันแน่น เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับชุด Upper Clutch อันนี้แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้รองรับได้ถึง สองร้อย ม้า ติดตั้งง่าย มีทุกรุ่น รองรับสเต็ป สองร้อย ม้า เราจะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในสเต็ป สองร้อย ม้า ตัวนี้ติดตั้งง่าย ขอบคุณมากครับ